เอาละครับเต็มตัวเลยครับโอเคพี่ อ่าเกมเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ครับผู้รักษาประตูครับนั่งรถติดมาครับซัดด้วยขวาเลยครับด้วยความโมโหครับ <laughs> เอาละเดี๋ยวดีน่าครับเป็นฝ่ายเขี่ยแล้วครับ เข้ากลางมาไม่ดีครับ เอาละคู่เอกครับเล่นสั้นๆนะมาที่เซนเตอร์ครับ แทงทะลุช่องมาลูกนี้ยังไงซัดลูกนี้โอ้โห แม่ เรดาร์ไม่ตรงครับ เอาละได้เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ Nong Deena ครับ เตะทิ้งออกมาก่อนครับ แหมจะให้เจ้าตึกครับ บอลลึกออกหลังไปเลยครับ ก็เตะประตูอีกครั้งครับส่งมาที่หมายเลขยี่สิบหกเป็นพี่ออฟครับ แม่ ครูเอกครับดักไว้ได้ครับแล้วคืนหลังมาเลยฮะ เอากลางมาตึก มาที่ครูเอกครับ ครูเอกมองบนนะครับแม่ให้ใครไม่ได้เข้ากลางมาก็ติดครับ อ่าจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเก็บไว้ได้ครับนารีลำพึงครับ เอากลางมาที่ครูเอกครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ ครูเอกอีกครั้งครับเข้าขวามาสวยฮะ มองแล้วครับ ตึกตึกแม่ช้าไปหน่อยครับแต่ยังซ้อนไว้ได้ครับ แต่ยังเก็บไว้ได้ด้วยครับนารีฮะ เปิดเข้ามาลูกนี้ยังหม่งสกัดทิ้งออกไปได้ครับ แม่ลูก เอาแล้วเข้ากลางมาเปลี่ยนมาทางขวาครับ อ้าวสวนกลับนะครับน้องดีน่าครับแม่หมายเลขสิบสี่ครับเป็นทางด้านวาลิสครับ เอากลางมาครูเอกครับหัวใจแดนกลางครับ เอาขวาแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โหโดนโดนหลังครับตะโกนดังไว้น่าจะตกใจครับขออภัยครับมันมันครับ อ่าแล้วตึกครับ ตึก เตะทิ้งออกมาก่อนเลยครับ ทางด้านออฟครับ และลูกนี้เพื่อติดไอ้ฟาวครับเป็นทางด้าน นารีลำพึงครับ ได้ฟาวครับจังหวะนี้ครับ มาแล้วครูเอกครับ ในสั้นๆครับหนึ่งสองเคาะกันเบาๆครับ แล้วจิ้มลูกนี้ครับโอ้โหข้ามคานไปเฉยเลยครับยา ยากุ๊บครับ ไอ้ลูกตั้งเตะจากประตูครับของน้องดีนะครับ อ้าวหลุดแล้วแล้วซัดเรียบร้อยเลยครับหมายเลขสิบสี่ครับ แม่ในทางด้าน น้องดีน่าครับขึ้นนำไปแล้วครับ หมายเลขสิบสี่ไม่มีรายชื่อครับ ครับยังได้อยู่ครับแม่ขึ้นนำเร็วแล้วครับ เอาละฮะ ลูกนี้มาทางซ้ายครับครูเอกครับ มองแล้วครับ เอากลางแม่ต้องเอากันหน่อยครับสงสัยนั่งรถมานานครับรถอาจจะติดครับ ก็เลยยังจูนกันไม่ติดครับนารีลำพึงครับ ครูเอกอีกครั้งครับ ถึงครับถึงแล้วให้ลูกนี้เบาไปหน่อยฮะ แม่เตะสวนทิ้งมาเลยฮะ ลูกนี้ต้องระวังกันด้วยครับขอโทษกันครับ เอาละครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ของทางด้าน นารีรำพึงครับปั่นโค้งโค้งลูกนี้ครับโมงสกัดไว้ได้ครับออฟครับ แหมอาจจะเมาไปหน่อยด้วยครับ แหมทุ่มมาลูกนี้อาจจะลื่นครับหมายเลขสามสิบแปดครับเป็นทาง ยาคุบครับ เอาละฮะเป็นฟรีคิกครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับเล่นเร็วไม่ได้นะครับ เอาละฮะ ย่องมาแล้วครับเล่นสั้นๆแล้วไม่ซัดครับ นวัฒน์ซัดอีกจังหวะหนึ่งครับแม่ ทางด้านวาลิสครับเข้าประกบเร็ว เอาละครับแม่ ยังได้อยู่ครับแล้วครูเอกเข้าขวาแล้วลองซัด ลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห เอาละครับเริ่มหนักชุดแล้วครับ แม่ระวังกันด้วยนะครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับมาดูเกมต่อครับ มาทางขวาครับคู่เอกครับ หลบหนึ่งแล้วซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับแม่ผู้รักษาประตูครับ กาจังหวะไม่ดีครับ โอ้โหคู่เอกครับหมายเลขเจ็ดครับ เอาละฮะ สนุกแล้วครับเกมหนึ่งต่อหนึ่งครับออฟครับ เป็นสั้นๆนะ จ่ายขนาดเส้นมาสวยเลยครับ ยากุบครับ กุ๊บยากุบ อ้าวลูกนี้ระวังครับแม่เจ้าตึกครับไปแซะครับพี่ออฟฟาวครับ เล่นเร็วได้ครับในแดนตัวเองนะฮะ ตักขึ้นมาใหม่ครับ มาอีกแล้วครับกดด้วยขวาลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห เอาละคู่เอกครับ คู่เอกอีกครั้งครับ เวลาในสนามครับแม่เก้านาทีเศษครับเดินไปเร็วเลยทีเดียวฮะ ระวังกันด้วยครับบอลรออยู่ครับ ห้าสิบห้าสิบยังยั้งกันนิดนึงฮะ อ่ามาทางซ้ายครับ ดึงรอเพื่อนครับแล้วแม่จะยกมาให้เจ้าตึกครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับของนารีรำพึงครับ ยาคุปครับ แม่ไปเองเลยครับ ยังนัวเนียกันอยู่ในแดนกลางครับ อ้าวตัดมาได้ครับ ให้มาคู่เอกเปลี่ยนมาทางซ้ายอีกครั้งครับ หนึ่งสองมา แทงแล้วดูช่องโอ้โห แม่ทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับน้องดีน่าฮะ เอาละคู่เอกครับ แม่เจ้าตึกครับ ให้มาไม่ดีครับแล้วสวนกลับหลุดแล้วครับ โอ้โหแต่ช้าครับแม่น่าเสียดายครับ ก้าวเดียวเองครับ กองเชียร์นี่กรี๊ดเลยครับ เสียวเลยครับ เอาละครับ โอ้ครับเข้ากลางมาที่ครูเอกครับ ตัดลูกนี้โอ้โหแม่ติดครับ แม่เจ้าหนุ่ยฮะ เอาละฮะเป็นเจ้าหนุ่ยครับ เตะอัดเลยครับบอลออกครับยังได้เตะมุมอีกครั้งฮะ บนเส้นเลยครับ ยกมาครูเอกคืนหลังมาก่อนเลยครับ เปลี่ยนมาทางขวาแล้วจะไปเองโดนดักได้แล้วสวนกลับแล้วครับแม่อันตรายครับ ยังไงครับ ยิงโอ้ ไม่เข้าครับแม่หักข้อมากไปครับ โอ้โหน่าเสียดายครับวาลิสครับ แม่วาลิสครับ ศูนย์หน้าล่างยักษ์ครับ แม่เนี่ย หาพื้นที่ได้ดีครับบอกเลยครับ อย่าเผลอครับนารีรำพึงครับ อ่าเข้ากลางมาครับหนุ่ยฮะครึงครับครึงครึง ครึง ยังครึงกันอยู่ครับ ครึงจนเสร็จแล้วครับแม่ ยังไม่ยิงยิงครับ ตึกครับแตะหลบมาแล้วกดด้วยขวาครับโอ้โหพี่ออฟสะดุ้งเลยฮะ มาอีกทีครับโอ มาที่ตึกอีกครั้งครับ กูเอก โอ้ยลูกนี้ไปชนกันไม่เห็นครับไม่ได้ตั้งใจครับแม่แล้วก็ได้ฟาวไปครับน้องดีน่าฮะ ออกบอลเร็วมาเลยครับ น่าจะเป็นวาลิสอีกครั้งครับโอ้โหลูกนี้ตวัด ใครลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์ครับมาเอาที่นี่ได้เลยครับ ไม่งั้นผมจะไปขายเลยครับ เวลาในสนามครับห้านาทีเศษๆครับ ยกข้ามมาสวยเลยครับ แตกหลบครับ มองแล้วครับหนุ่ยครับ โยกเข้าขวาก็ไปไม่ได้ครับ แม่แผงหลังแผงกลางของด้านน้องดีน่าครับวันนี้ทำผลงานได้ดีครับ แล้วลูกนี้ครับวาลิสครับป้ายมาทางซ้ายแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โห ยังไงครับแม่ผู้รักษาประตูรับสบายเอาบอลเร็วมาเลยครับตึก ตึกครับ มาที่หนุ่ยขวาครับมองแล้ว จ่ายลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูครับยังสกัดไว้ได้ครับเขี่ยให้ขาดครับ เอาละตั้งกันใหม่ครับนารีลำพึงนะ แม่ดอกข้ามหัวสวยเลยครับบอลอยู่ที่ครูเอกครับ มาที่หนุ่ยเข้ามาที่โอ โอ โดนดีดทิ้งมาครับ แม่เจ้าคมครับเอาไปลูกทุ่มมา เวลาในสนามครับสามนาทีเศษฮะ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ มองแล้วครับเจ้าหนุ่ยครับปั่นโค้งครับ แม่แต่มันแรงข้ามคานออกไปฮะ ยกมาลูกนี้ครับ เอาบอลลงไม่ดีแล้วโดนสวนเลยครับ แต่ยังได้อยู่นะหมายเลขแปดสิบแปดเป็นตีครับ เปลี่ยนมาทางขวาครับ แม่ม้วนหนีสวยครับครูเอกครับ โอครับมาที่ตึก ตึกให้มาโอโอมองแล้วซัดลูกนี้ครับ มาใหม่ฮะ อิงครับ อิงอิง อิงครับอิงครับไม่อิงก็ได้ครับอิง หมายเลขสิบแปดครับอิงฮะ เอาละครับเป็นลูกอ่าบอลอยู่ที่คู่เอกครับขออภัยครับมาที่ตึกครับตึก ดึงครับไม่ผ่านพี่ออฟนะ พุ่งเข้ามาครับ มาที่ครูเอกครับบอลอยู่ที่ตึกนะเล่นสั้นๆกับหนุ่ยครับ หนุ่ยครับ แหม มันตันแล้วทางนั้นครับต้องเปลี่ยนถ่ายหน่อยฮะ ตึก ยกมาก็ติดครับออฟครับเปิดมาจะสวนลูกนี้ครับไม่มีใครเลยครับ
ของไอ้นี่ของคนเตะ
แม่ช่วงท้ายเกมครับเป็นทางด้านนารีลำพึงครับเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าครับ โอ้โหคืนสวยยังไงครับ รอเพื่อนก่อนนะ เปลี่ยนมาทางขวาครับ ยิงครับ อ้าวครูเอก มองมา ให้มาที่ตึก อ่าผู้ตัดสินเห็นไม่ได้เปรียบครับ เป่าได้ฟรีคิกเลยครับเอาแล้วครับนารีลำพึงฮะ ขอสัญญาณนกหวีดด้วยครับ สองนาทีสุดท้ายครับ ปัดลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปเฉยเลยครับ อาคูเอกครับ ขนานเต้นมาที่ตึกครับ ครูเอก เปลี่ยนมาทางซ้ายครับแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับ อ่าแล้วผู้ตัดสินจะเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีม พักดื่มน้ำแก้เกมกันก่อนครับ